ครับ สวัสดีครับ ผมอาจารย์ศิริชัยสารมนันท์นะครับ ก่อนอื่นต้องขอแสดงความยินดีกับบัณฑิตที่กำลังจะจบในปีการศึกษานี้นะครับ อย่างไรก็แล้วแต่นะครับ ขอให้นักศึกษานะครับที่ จบการศึกษาในครั้งนี้นะครับ ประสบความสำเร็จโชคดีมีอาชีพการงานก้าวหน้าต่อไปในอนาคตนะครับ จากอาจารย์ศิริชัยสารมนัสครับ
สวัสดีค่ะเด็กๆค่ะ ก่อนอื่นครูก็ต้องขอแสดงความยินดีกับบัณฑิตทุกท่าน และนี่คือหนึ่งความสำเร็จนะคะที่จะก้าวสู่ การประกอบอาชีพนะคะ ต่อไปครูก็ขออวยพรให้เจริญในหน้าที่การงานนะคะ
ค่ะ ความรู้ประสบการณ์ความวิริยะความภาคเพียรที่เราได้สั่งสมมานะคะต่างๆตลอดระยะเวลาทั้ง4ปีเนี่ยอาจารย์ก็ขอให้พวกเรานะคะนำองค์ความรู้เหล่านี้ไปพัฒนาประเทศชาติต่อไปนะคะ
ค่ะแล้วก็อย่าลืมที่จะเรียนรู้ที่จะพัฒนาตัวเองอยู่ตลอดเวลาเพราะว่าณปัจจุบันสังคมเราเนี่ยนะคะมีวิวัฒนาการมีการเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลาเมื่อเราจบไปแล้วเนี่ยนะคะก็อยากจะให้ยังคงที่จะมีไฟในการที่จะเรียนรู้สิ่งต่างๆอยู่ตลอดเวลาด้วยเช่นเดียวกันค่ะ
ครับและก็หวังว่านะครับทุกคนขอให้ทุกคนเนี่ยเป็นคนที่ตั้งใจทำงานเป็นบุคลากรที่มีคุณภาพและก็พัฒนาประเทศของเราให้พัฒนายิ่งขึ้นไปนะครับ
ค่ะ แล้วก็กลับมาเยี่ยมเยือนบ้านชาววิทย์ของเรานะคะค่ะยินดีด้วยค่ะ
ค่ะยินดีด้วยค่ะ
สวัสดีครับทุกคนผมอาจารย์ไก่นะครับ วันนี้ผมก็ขอแสดงความยินดีกับนักศึกษาทุกคนนะครับที่จบการศึกษานะครับในระดับปริญญาตรีกันในวันนี้นะครับก็ขออวยพรให้ทุกคนได้งานที่ดีนะครับได้เงินเดือนที่ดีนะครับสิ่งสำคัญอย่างหนึ่งที่อยากจะฝากทุกคนไว้นะครับอย่าลืมดูแลผู้มีพระคุณของเราที่ส่งเสียเราเรียนให้เราจบการศึกษาในวันนี้นะครับคุณพ่อคุณแม่ เมื่อเราได้งานที่ดีแล้วนะครับก็อย่าลืมดูแลพวกท่านให้ดีด้วยนะครับขอให้ทุกคนโชคดีนะครับและก็มีความสุขกันทุกคนนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับอาจารย์พลกิจคุ้มกล่ำนะครับสาขาวิชาวัสดุศาสตร์อุตสาหกรรม นะครับก็ขอแสดงความยินดีนะครับกับบัณฑิตทุกท่านนะครับ หลังจากจบไปแล้วเราก็จะเข้าสู่โลกของการทำงาน นะฮะความรู้ที่ได้ไปก็เอาไปใช้ในการทำงานและสิ่งสำคัญ ที่สุดก็คือเราต้องพัฒนาตนเองนะอย่าหยุดการพัฒนาตนเอง นะครับแล้วก็ขอให้มีความมุ่งมั่นความพยายาม นะครับสิ่งเหล่านี้นะครับ ก็จะติดตัวเราไปและจะทำให้เรามีชีวิตที่ดีขึ้นนะครับให้ สิ่งดีๆสำหรับผู้ที่ ด้อยโอกาสนะครับสิ่งเหล่านี้จะช่วยกันจรรโลงสังคมนะครับให้มีความ สังคมของเราจะ เรียกว่าจะน่าอยู่มากขึ้นนะครับเมื่อเรารู้จักเผื่อแผ่นะครับและให้โอกาสผู้อื่นนะครับ